อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมและช่องกูรูดิ King Surname อีกครั้งนะครับ มากับสายฝน มองเห็นอะไรทางด้านหลังที่เป็นตกหนักๆเลยนะครับ จะมีเสียงฝนมี sound effect
สวัสดีครับมาพบกับผมและช่องกูรูดิ King Surname อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มา พบกันเปลี่ยนบรรยากาศเป็นภายในบ้านนะครับเพราะว่าด้านนอกมีฝนตกอย่างรุนแรงมากวันนี้ ถ้าขืนรอถ่ายคลิปก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับวันนี้ผมก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่านมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับฟังเช่นเคยนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อคลิปก่อนผมทำคลิปเกี่ยวกับว่านกุมารทองไปแล้วก็ได้เกริ่นถึงว่านอีกชนิดหนึ่งที่ ควรปลูกคู่กับว่านกุมารทองนั่นก็คือ นี่ครับ ว่านตัวนี้ครับว่านมหาลาภนั่นเองครับ เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันนะครับประดับบ้านเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคล วันนี้เราก็จะไปดูกันว่า ว่านมหาลาภมีหน้าตา ดอก ก้านใบลำต้นหัวเป็นยังไงกัน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ว่านมหาลาภหรือว่านกวักนางพญาหงสาวดี เป็นพืชไม้มงคล ซึ่งเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดมาจากในประเทศเปรูและเอกวาดอร์ ทำให้ว่านมหาลาภที่เห็นกันอยู่ในประเทศไทยนั้นเป็นพืชที่นำเข้ามานั่นเอง ว่านมหาลาภเป็นพืชที่ถูกจัดอยู่ในประเภทไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ปลูกสำหรับเป็นพืชไม้ที่สวยงามและมองดูด้วยความเพลิดเพลิน ความเชื่อเกี่ยวกับโชคลางและความเป็นสิริมงคล ของว่านมหาลาภนั้น มีความเชื่อของชาวไทยแต่โบราณที่ว่ากันว่า ว่านมหาลาภถ้าได้ปลูกในบริเวณบ้านเรือน หรือร้านค้าสถานที่ที่ทำธุรกิจนั้นจะเป็นสิริมงคลในเรื่องของโชคลาภ เงินทอง ไหลมาเทมาให้กับผู้ที่ปลูก ผู้ที่มีว่านมหาลาภในพื้นที่ที่อยู่อาศัยซึ่งว่านมหาลาภ มักจะนิยมให้ปลูกคู่กับต้น ว่านมหาโชค ทำให้กิจการค้าขายหรือธุรกิจต่างๆเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ควรจะปลูกในวันศุกร์ เนื่องจากชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งตามความเชื่อนั้นจะต้องท่องคาถา มหาลาโภ โหตุภวันตุเม 3 จบ ก่อนปลูก หรือรดน้ำ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป มักปลูกในกระถาง หรือในแปลงไว้หลังบ้านและหน้าบ้าน โดยเฉพาะ หากมีการค้าขาย จะนิยมปลูกที่หน้าร้านค้า ช่วยให้มีคนเข้าร้านมากขึ้น วิธีการปลูกว่านมหาลาภ นิยมปลูกกัน2วิธีด้วยกันคือ 1. การเพาะเมล็ด ให้นำเมล็ดพันธุ์ของว่านมหาลาภ มาในปริมาณที่ต้องการปลูก จากนั้นขุดหลุมให้มีความลึกประมาณ 10-20 เซนติเมตร แล้วนำเมล็ดพันธุ์ใส่ลงในหลุม จากนั้นปิดหลุมให้สนิท 2. การแยกหัวปลูก โดยการนำหัวจากใต้ดิน ที่แยกออกมาแล้ว นำลงไปปลูกได้เลย หรือนำหัวที่ได้มา ผ่าเป็นซีก ในแนวตั้งออกเป็นซีก ในแต่ละซีกจะต้องผ่าแล้วให้ติดกับส่วนของรากมาด้วย จากนั้นนำไปปักลงในดินที่แปลงหรือกระถางที่เตรียมไว้ และรดน้ำพอประมาณ ว่านมหาลาภเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย และผสมดินลูกรังสีแดง จะต้องมีการระบายน้ำได้ดี ไม่ให้เกิดน้ำขัง เนื่องจากว่านมหาลาภไม่ชอบน้ำที่มากเกินไป ทำให้ว่านมหาลาภเน่าได้ ถ้าเลือกที่จะปลูกในกระถาง จะต้องเลือกกระถางที่มีปากที่กว้างมาก เพราะ ใบของว่านมหาลาภ จะแผ่กิ่งก้านสาขาออกอย่างสวยงาม ไม่ไปอยู่ติด ก้นจนบดบัง การรับแสงแดด อีกทั้งว่านมหาลาภยังชอบแดดที่ปานกลางอีกด้วย ประโยชน์หรือสรรพคุณของว่านมหาลาภ จัดเป็นว่านมหานิยม ปลูกเป็นว่านมงคลที่มีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภเงินทอง และความร่ำรวยมาแก่ผู้ปลูกหรือคนในครอบครัว ส่วนของใบและลำต้นมีความสวยงาม อีกทั้งมีดอกที่เป็นสีส้ม ทำให้นิยมปลูกสำหรับเป็นไม้ประดับ ทั้งต้นใบและดอก ปลูกไว้เป็นว่านสะสม มีสรรพคุณช่วยถอนพิษฝีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น ฝีต่อมบาโทลิน ฝีที่ก้น ฝีบริเวณทวารหนัก ฝีไขสันหลัง เป็นต้น และตอนนี้ครับ จะนำทุกท่านมารับชม ต้น ว่านมหาลาภของเรานะครับ ผมจะทำการแยกออกมาครับจากกระถาง เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะเริ่มจะแน่นกระถางแล้วครับแยกย้ายกันไปตามวาระ มาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ อุปกรณ์ครับอันนี้คือเสียม ใช้สำหรับขุดดิน กัน โดนรากนะครับแล้วก็ กันมือเลอะด้วย ก็แซะครับวิธีแซะก็ตามนี้เลยครับแซะรอบๆนะครับอย่าไปแซะใต้ต้นนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์โดนราก ก็จะแซะ รอบๆบริเวณ ขอบกระถาง ตามนี้ครับ แซะแบบงัดขึ้นมานะครับงัดดินลักษณะคล้ายๆพรวนดิน อันนี้ก็จะค่อนข้างร่วนอยู่เพราะว่าพรวนดินบ่อยอยู่ครับ ก็ค่อยๆแซะ ตามต้นรอบๆนอกก่อนนะครับ ผมจะให้ดูหัวกัน ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาเป็นบางจุดนะครับน่าจะขึ้นมาหมดเลย ค่อยๆนะครับ อย่าใจร้อนครับ นี่ผมจะงัดขึ้นมาทั้งกระจุกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคน่าจะได้ครับ ทีนี้ พอ รากไม่ค่อยแน่นแล้วหลวมๆลักษณะนี้เราก็ยกขึ้นมาได้เลยครับนี่ โอ้ หัวน่าจะเยอะมาก เดี๋ยวผมจะนำ มาพักไว้ที่กระมังใบนี้ก่อนนะครับ แล้วเอาดินออกให้หมดล้างดินออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเรามาดู รับชมกันต่อครับ ก่อนนำหัวไปล้างดินออกนะครับผมจะ พามาดูวิธีการดึงครับเนี่ยครับดึงออกมาหัวก็จะแยกเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับใต้ดิน เพียงแค่เราแยกใบอย่าให้ช้ำแค่นั้นพอ แบบนี้ครับนี่ หัวเขาก็จะแยกออกมาแล้วครับอย่างนี้เลย ง่าย ง่ายต่อการแยกครับ แต่ต้อง พยายามอย่าให้ ใบช้ำก็แล้วกันครับเวลา นำออกมาจากกระถาง นี่ หัวเขาแยกเองเลยครับ สะดวกง่ายดาย โอเคครับ เรียบร้อย แยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำ หัวและต้นในฐานเนี้ยไปล้างน้ำ รอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ล้างดิน เผื่อจะมีเชื้อราหรืออะไรต่างๆที่ทำให้ต้นไม้ไม่แข็งแรง เมื่อเราแยกออกไปก็ต้องทำความสะอาดให้สะอาดครับ เพื่อความปลอดภัยของต้นไม้ครับ จะได้มีต้นไม้ที่งอกงามเจริญเติบโตได้ สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปของ ว่านมหาลาภ จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะของหัว ใต้ดิน จะคล้ายๆกับหัวหอม หัวหอมใหญ่ ลำต้นเมื่องอกจากหัวแล้วประมาณ 20 เซนติเมตรก็จะกลายเป็นใบ มีทางยาวไปจรดปลายใบ แบบนี้ครับ สีเขียวเข้ม ใบมีลักษณะบางๆนะครับแล้วก็อ่อน พริ้ว แบบนี้ ความยาวเมื่อวัดโดยประมาณจากโคนต้น ถึงปลายใบ 30 เซนติเมตร ความกว้างของใบ โดยประมาณ 15 เซนติเมตร ดอกของว่านมหาลาภ จะมีสีส้ม ออกดอกเป็นช่อมีดอกเล็กๆประมาณ 5-13 ดอกต่อช่อ ดอกมีกลีบดอก 5 กลีบถึง 6 กลีบ มีความยาว 1 เซนติเมตร มีเกสรตัวผู้ 6 อัน มีสีเขียวและมีก้านชูเกสรสีเหลืองอ่อน มีเกสรตัวเมีย ที่มีรังไข่ด้านล่างและมีก้านชูเกสร1อันมีความยาวประมาณ 5-7 เซนติเมตร โค้งงอขึ้นด้านบน วิธีปลูกครับ นำกระถางเตรียมดินไว้ประมาณเศษ 3/4 ของกระถางนะครับ ลักษณะนี้ ใช้ดินร่วนครับปน มะพร้าวสับ แบบนี้ครับ จะใส่เศษกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรลงไปบ้างก็ได้นะครับเพื่อเป็นปุ๋ย แบบนี้ครับลักษณะนี้ จากนั้นก็นำ ว่านมหาลาภ ที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับนำลงมา ใส่ในกระถาง นี่ครับ ต้นนี้ครับ นำมาวางไว้ ในกระถางแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ นำดิน กลบ หัวว่าน ในลักษณะนี้ครับ กลบลงไป ให้มิดหัวเลย ใส่ดินจนเต็มกระถางนะครับ แบบนี้ ผมก็ใช้มือเลยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ดินอันนี้ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้ว และนี่ครับ เมื่อ แยกหัว ว่านมหาลาภเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำลงกระถางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ผมยัง ลงกระถางไม่ครบนะครับเหลืออีกประมาณ 2-3 ต้น หากระถางไม่ได้ครับก็เลย นำมาให้รับชมกันก่อนครับจะบอกว่าเวลา นำลงกระถางแล้วอ่ะว่านมหาลาภเนี่ยใบค่อนข้างจะอ่อน ก็จะต้องจำเป็นที่จะต้อง มีไม้ดามสักนิดนึงนะครับแล้วก็ผูกไว้แบบนี้หรือ จะตัดใบทิ้งเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็จะแตกใบออกมาใหม่เองครับ นี่ผมก็จะรัดไว้แบบนี้นะครับผมไม่อยากตัดใบทิ้งสงสาร แล้วก็จะมีต้นเล็กๆอย่างนี้ครับอันนี้จะเด็ดใบทิ้งไปบ้างแล้วครับ เพราะว่า ใบหนักทำให้ดึงใบอื่นล้มนะครับนี่ผมก็จะเด็ดทิ้งไปแบบนี้ เป็นไงครับได้รู้จักรับชมว่านมหาลาภกันไปแล้ว สวยงามใช่ไหมครับ ท่านใดที่ต้องการสนใจที่จะนำไปปลูก หรือนำไปดูแลหรือนำไปฝากใครก็ตามแต่ ก็ทักกันมาได้นะครับผมก็มีแบ่งปันให้ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายต้นทีเดียว เพิ่งแยกออกไป ถ้าสนใจก็ทักทายกันมาครับในคอมเมนต์ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับว่านมหาลาภ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าก็จะนำคลิปดีๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.